มาแล้วครับ รถบ้านออโต้นะครับผมเกียร์ออโต้สำหรับลูกค้าที่มองหารถบ้าน ทักทายมาได้นะฮะ รถบ้านเดิมๆโอ้มาแล้วเว้ยอย่างเร็ว รถบ้านเกียร์ออโต้ครับผม สวยนะฮะ อินโนวาเกียร์ออโต้นะฮะ สนใจทักทายมาได้ราคาประหยัดนะครับผม เป็นรถ น้ำมัน LPG แต่ตอนนี้ถอด LPG ออกแล้วเหลือแค่ น้ำมันอย่างเดียวนะครับผมเป็นรถบ้านนะครับ พี่น้องสนใจก็ทักทายมาได้นะครับผม ราคา 119,000 บาทครับผม ไม่ได้เก็บงานให้นะเอาไปเก็บงานเอง ครับรถบ้าน เป็นรถประมูลนะครับผม เราเล่มได้ประมาณวันจันทร์นะครับ เกียร์ออโต้ นะครับ เกียร์ออโต้นะ คอนโทรลสวยๆ หลังคาก็สวย ประมาณนี้ เป็นรถบ้านนะครับผม 119,000 บาทนะครับไม่ใช่แท็กซี่นะไม่ใช่แท็กซี่ รถวิ่งได้ 200,000 กว่ากิโลนะครับ ขายสภาพนี้เลย 119,000 บาทครับสนใจก็ทักทายมาได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์ 0933736126 ครับ โช้คหลังเป็นโช้คปรับระดับนะครับผม ขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอบคุณพี่น้อง FC ทั่วประเทศครับที่ กดไลค์กดแชร์นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมขออนุญาตพักการถ่ายคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ท่านใดที่สนใจก็ทักทายมาได้นะฮะรถบ้านนะครับผม 119,000 บาทครับผม ขอบคุณพี่น้องทุกการติดตามนะครับ บรรยากาศครับก็อยู่ที่เซเว่นนะ โอ้เย็นสบายเย็นสบายไปจอดนอนใส่นอมื่อนี้ครับพี่น้องครับ <coughs> โอ้ ถ้าข้างหลังมีชุดแต่งใส่นี้โอ้แหลมเลยรอเลย นี่ใส่สเกิร์ตรอบคันยกเว้นข้างหลังนิดหนึ่งกับตัวบน เป็นรถบ้านครับ รถบ้านแท้เลยของแท้เลย ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผมขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่านครับ ขอบคุณครับ